สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนผังความคิดจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ ในหนังสือหลักภาษาหน้าที่ 55 นะคะ การอ่านข้อความต่างๆ หรือเรื่องที่มีขนาดยาว มีรายละเอียดมากๆ วิธีการที่จะช่วยให้เราเกิดความเข้าใจและจดจำได้ง่ายก็คือ การเขียนแผนผังความคิดจากเรื่องที่เราอ่านนะคะ แผนผังความคิดมีรูปแบบหลายรูปแบบ ซึ่งเหมาะสมกับการจัดระบบข้อมูลต่างๆ รูปแบบที่นิยมใช้กันมาก เราจะเรียนในเนื้อหานี้จะมีทั้งหมด 6 รูปแบบนะคะ เรามาดูรูปแบบที่ 1 ผังความคิดและขั้นบันได เหมาะสำหรับการจัดข้อมูลที่เป็นลำดับขั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย โดยเริ่มจากขั้นล่างล่างสุดนะคะ เรียงลำดับขึ้นมาเหมือนขั้นบันได นักเรียนดูได้จากแผนผังในหนังสือเลยนะ 2. ผังความคิดแบบเปรียบเทียบ เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันและแตกต่างกันเพื่อจำแนกหรือจัดกลุ่มนะคะ นักเรียนก็จะดูในแผนผังจะมีด้านซ้ายมือคือแตกต่างนะคะ แล้วก็ตรงกลางที่เหมือนกันนะ อันนี้นักเรียนก็มักจะได้ทำบ่อยนะคะ คุณครูมักจะพานักเรียนเขียนอยู่บ่อยอยู่แล้วนะ ต่อไปอันที่3นะคะ แผนผังความคิดแบบใยแมงมุม อันนี้ง่ายสุดนักเรียนจะคล่องเลยเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีรายละเอียดในหัวข้อต่างๆ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ และมักจะนำคำสำคัญนั้นมาจดบันทึกเป็นเรื่องราวนะคะ วงกลมใหญ่ก็คือหัวข้อนะคะ หลังจากนั้นก็ปีกย่อยออกไป เราจะบันทึกเรื่องอะไรบ้างนะ ยกตัวอย่างเช่น เขาถามว่านักเรียนชอบดื่มน้ำอะไรมากที่สุด หรือนักเรียนชอบดื่มน้ำอะไรบ้างนะคะ หัวข้อตรงกลาง หลังจากนั้นปีกย่อยนักเรียนก็เขียนไปว่านักเรียนชอบดื่มน้ำอะไรนะคะ อันที่4เขาบอกว่าผังความคิดแบบโครงสร้าง เหมาะสำหรับส่วนประกอบหรือวิเคราะห์หน่วยงานออกเป็นหน่วยย่อยๆนะ ในแผนผังเขาบอกว่าวงกลมตรงกลางคือ ถ้าเรายกตัวอย่างประธาน ถูกไหมคะ ด้านซ้ายมืออันแรกรองประธาน ฝ่ายบุคคล อันที่สองรองประธาน ฝ่ายกิจการ อันที่สามรองประธาน ฝ่ายทรัพยากร อย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นแผนผังที่เป็นโครงสร้างให้รู้ว่าใครอยู่สูงสุดนะคะ แล้วก็รองลงมามีใครไล่ลำดับลงไปนะคะ อันที่5คือผังความคิดแบบก้างปลา อันนี้นักเรียนก็จะเห็นบ่อยในข้อสอบแล้วก็จะทำกันบ่อยมาก เหมาะสำหรับข้อมูลที่มีการวิเคราะห์สาเหตุหรือที่มาของสิ่งที่เกิดขึ้น เช่น โรคโควิด ตอนนี้เลยยกตัวอย่างง่ายๆโรคโควิดสามารถติดต่อได้ จากทางไหนบ้างนี่คือสาเหตุนะคะนักเรียนก็เขียนปีกย่อยลงไป ว่าติดจากไหนบ้างจากการไม่ล้างมือติดจาก การสูดดมหรือการใกล้ชิดหรือติดจากสายลมที่พัดผ่านมาที่เราเข้าไปอยู่กับบุคคลที่มี โอกาสเสี่ยงติดสูงอะไรก็ว่าไปนะคะ ข้อที่6ผังความคิดเพื่อการตัดสินใจอันนี้เหมาะสำหรับการวิเคราะห์ผลดีผลเสียเพื่อสรุปความคิดเห็นหรือตัดสินเลือกปฏิบัติ ก็เรื่องของพฤติกรรมนี่เขายกตัวอย่างให้มาอย่างชัดเจนเลยพฤติกรรมในการแสดงออกถ้าปฏิบัติได้เราเกิดผลอะไรเช่น เราทำการบ้านทุกวันผลที่เกิดขึ้นก็คือ งานไม่ค้างค้างถูกไหมคะ มีความรับผิดชอบสูง ผลการเรียนออกมาดีอย่างนี้หรือถ้าเราไม่ปฏิบัติผลออกมาก็คือ งานที่เราค้างค้างไว้ยาวนานเกินไปนะคะจนทำให้ไม่ได้ส่งหรือ กลายเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือการยกตัวอย่างง่ายๆนั่นเองฉะนั้นแผนผังความคิดนะคะมันก็จะมี เรื่องราวที่เราจะสามารถทำได้ง่ายๆเยอะแยะเลยนะคะฉะนั้นในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างมาให้ดูคือหน้าที่58 59นะคะ หลังจากนั้นก็ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะเนื้อหานี้ไม่ได้ยากอะไรมากนะให้นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลนะคะเพิ่มเติมอีกหนึ่งรอบหลังจากที่คุณครูได้ อธิบายนักเรียนไปนะคะฉะนั้นแผนผังทั้งหมดนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะคะพอสมควรในชีวิตประจำวันแล้วครูคิดว่าส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเห็นแล้วล่ะนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนทำกิจกรรมทบทวนชวนคิดนะคะหน้าที่60นะคะแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะแล้วคุณครูก็จะ เช็คนะคะเพื่อทำให้เป็นคะแนนของนักเรียนไปนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้คุณครูขอพบนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ